สวัสดีครับผมเซลล์โชคนิสสันนะครับ คลิปนี้มาแปลกนิดนึงเนาะเนื่องจากเราถ่ายกล้องใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ GoPro แบบ ตอนที่คลิปปกติอะเนาะอ่ะ ตอนเนี้ยเราอยู่ในบูธนิสสันบูธนิสสันนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับที่ Impact นะครับเป็นมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นะครับอ่ะ นี่คือระบบการทำงานของ อีพาวเวอร์ เนาะซึ่งหลายท่านอ่ะ อาจจะเคยเข้ามาในบูธมอเตอร์โชว์นี้บ้างแล้วแหละ แล้วก็เห็นระบบนี้ไปบ้างแล้วแหละอ่ะแต่ผมจะบอกข้อดีของมันมานี่
แต่ว่าตรงนี้
นี่นะครับเห็นจุดฟ้าๆนี่ไหมครับ เห็นที่เขาทาสีฟ้าๆนี่ไหมแล้วก็เห็นแบตเตอรี่เห็นโครงสร้างทุกอย่างเนาะเราจะบอกว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยคือรถไฟฟ้าเนี่ยแหละถ้าเอาเครื่องยนต์ออกเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเฉยนะครับไม่ได้มีหน้าที่ขับเคลื่อน แล้วก็จะบอกว่า ถ้าใครเคยผ่าน gen แรกมานะครับ แล้วเห็น gen 2เนี่ยจะปรากฏว่า ไอ้ gen 2เนี่ยเขาจะทำเครื่องยนต์เครื่องพวก เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยให้ต่ำลงทั้งนี้นะครับ ทั้งหมดเพื่อการที่เราจะได้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงนะครับ handling มันจะดีขึ้นการบังคับเลี้ยวต่างๆนานาครับยึดเกาะถนนดีขึ้นอ่ะ สำหรับคลิปเนี้ย เห็นอยู่แล้วว่าเราแนะนำพวก โครงสร้างของ อีพาวเวอร์ ระบบ อีพาวเวอร์ ใช่ครับ คลิปนี้เกี่ยวกับ Nissan Kicks ไปเราไปดู Nissan Kicks กันดีกว่า 2023 เนี่ยผมเข้าไปมีโอกาสเข้าไปดูใน YouTube บ้าง ปรากฏว่าหลายท่านสนใจใน ตัว 2023 เนี่ยเยอะมากเลย ซึ่งความจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาที่มันเปลี่ยนอ่ะมันก็มีเหตุผลของมันนะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน หรือเพิ่มฟังก์ชันมานิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลของมันกันดีกว่าเนาะ แต่ก่อนอื่นต้องไปดูรถก่อนไป ด้านข้างนี่คือคุณปู่ ดัตสันช้างเหยียบนะครับ เรา อายุแบรนด์70 ปี ก็ตัวเนี้ยดังมาก ก็น่าจะรู้ศักยภาพของเขาแล้วแหละ ในโฆษณาก็สามารถเอาช้างขึ้นมาเหยียบได้เลย รถคันแค่นี้ สุดยอดมาก อ่ะ นี่คือ ตัว 2023 นะครับ อ่ะ โมเดล 2023 ก็หน้าตาเหมือน 2022 เนี่ยแหละ เรายังใช้คำว่า 22 23 MY อยู่ ใช้คำว่า MY นะครับ ก็คือ Model Year นะครับ ไม่ใช้คำว่า Minor Change เพราะการ Minor Change มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นหลายจุดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเปลี่ยนมาแค่ 3 จุด 3 จุดคืออะไรบ้าง อย่างแรกคือ Wireless Charge อย่างที่ 2 คือเพิ่มฮีเตอร์เข้ามา อย่างที่ 3 คือพวงมาลัยสัมผัสใหม่ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเปลี่ยนยังไง อ่ะ ถ้าดูจากฝั่ง Wireless Charge นะครับ ก็จะเห็นป้ายเลยครับว่า อ่ะ ตัวเนี้ย มี Wireless Charge เพิ่มเติมมาให้นะครับ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ถ้าใครเคยได้ลองทดลองขับคิกหรือว่า เห็นนิสสันคิกส์มาแล้วบ้างเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพวงมาลัยของมันเนี่ย อาจจะเป็นความจริงแล้วมันจะเป็นแบบปุ่มๆขึ้นมาเลย แต่ไอตัวเนี้ยเขาจะเป็นหนังใหม่ให้มีความเรียบนะครับ หลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยหนังตัวเนี้ยเราสามารถแบบไปซื้อข้างนอกมาเปลี่ยนก็ได้นะความจริงนิสสันไม่ต้องให้มาก็ได้ แต่จะบอกว่า แล้วเรื่องคุณภาพล่ะครับ ถูกไหม สิ่งที่มาจากโรงงานนะครับ มันมีการทดสอบต่างๆ นานาอายุการใช้งานที่มันมีในระหว่างนั้นนะครับ เขาไม่ได้เพียงแค่ว่า อยู่ๆเดินไปร้านค้า แล้วก็สั่งมาใส่ได้เลยนะครับ โดยไม่มีการทดสอบหรือการคุยเรื่องระยะเวลาอะไร <coughs> อะไรที่เขาต้องขายครับต้องมีการทดสอบก่อน แล้วก็อายุการใช้งานของมันนะครับ ต้องถึงอ่ะ ต่อมาเรื่องฮีเตอร์ฮีเตอร์เนี่ยเป็นปัญหากันมานานแล้วเนาะว่าเวลาเราไปแถวเชียงใหม่คนที่แบบอยู่แถวเชียงใหม่ในเวลาหน้าหนาวเนี่ยไม่เจอปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่คนที่ อยู่ในเมืองอ่ะส่วนใหญ่อ่ะหรืออยู่ตามแบบ ไม่ใช่แถวโซนเหนือโซนอีสานพวกเนี้ยมักจะไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ ในเรื่องของความเย็น นั่นแหละ ตัวนี้ 2023 ก็ใส่ฮีเตอร์มาให้แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบอกว่า เรื่องคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ก่อนหน้านี้มันมีอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็จะบอกว่าปัญหานั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของ แผงควบคุมในตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เท่านั้นเอง ตอนนี้นิสสันได้มีการแก้ไขและปรับปรุงไปให้แล้วนะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับที่รับรถ ภายใน ช่วงกุมภาช่วงกุมภาแต่ต้องดูด้วยนะว่ารถผลิตกุมภาหรือเปล่า ถ้าผลิตในกุมภาตัวนั้นน่ะมีการแก้ไขปัญหาไปที่เรียบร้อยแล้วไอ้โมเดล 2022 อ่ะขายมาได้แค่ 8 เดือนเอง แต่มันจะบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไวที่สุดแล้วนะ แล้วก็มีการออกใบประกาศไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนยังไม่ทราบในข้อนี้ว่าตัวเองออกรถ 2022 อ่ะ แนะนำว่าเอารถไปเข้าศูนย์เพื่อแก้ไขคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แคมเปญโปรโมชั่น วันนี้นะครับ ดอกเบี้ยในงาน 1.9 เนาะแต่เดี๋ยวผมทำให้พิเศษกว่านั้นอีก ทักกันเข้ามา เราโฆษณาไม่ได้ นะครับ <laughs> เราโฆษณาไม่ได้ ทักกันเข้ามาเลยมาถามเลย แล้วก็ใช้เงินรับรถเริ่มต้นของนิสสันคิกนะครับ คือ 59,000 59,000 ใช่ ดาวน์เริ่มต้น 10% นะครับ เดี๋ยวเราทำให้เลย 59,000 ดาวน์เริ่มต้น จบไปเลยได้ 2023 คุณได้รถที่แบบเป็นรถไฟฟ้า จะบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าไม่ได้เต็มที่ เพราะว่าเรามีเครื่องยนต์เนาะ มันคือซีรีส์ไฮบริดต้องพูดอย่างนี้นะครับ มันเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่คือนิสสันคิก ทุกอย่างเหมือนเดิม VL ก็จะมี ตัวนี้นะครับ เป็นค่าท้าย นะครับ ชุดตกแต่ง นะครับ นี่คือ VL และตัวนี้คือ Autech ครับ ความจริงเราขายตัว 2022 อ่ะมา 8 เดือนแล้ว มันเปิดตัวได้ 8 เดือนแล้วเนาะแล้วคิดว่าหลายท่านน่าจะเห็นไปเพราะไปบ้างแล้ว ถ้าใครอยากทราบ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็แนะนำว่าทักเข้ามาดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมไป แล้วก็จะทำคลิปในการอธิบายเจาะลึกของ Nissan Kicks ไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแคมเปญของผมสักนิดนึงเนาะเรามีทีมงานมีหลังบ้านที่พร้อมจะทำงานเพื่อคุณอยู่ ขอให้คุณแบบเข้ามาคุยกันสักนิดนึงทักกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ฝากงานมอเตอร์โชว์ไว้ด้วยนะครับ ผมเข้าอีกทีวันที่31จะตัดคลิปนี้ให้ไวที่สุดนะครับ ใครสนใจแคมเปญภายในงานก็ทักกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ